สวัสดีครับ คลิปนี้มาสาธิตการ รมดำทองเหลืองนะครับ ซึ่งก็ ช่วงนี้เป็นที่นิยมกัน ก็เริ่มเลยนะครับ วันนี้จะใช้แปรงทาสีนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปครับ น้ำยาก็เอามาใส่ไว้ ในภาชนะนะครับ อย่าใช้ปนกับในขวดนะครับ น้ำยามันจะเสื่อม มันจะเสียนะครับ แยกน้ำยาออกมา เริ่มเลยครับ ล้างทองเหลืองให้สะอาดก่อน ขัดให้เหลืองๆแบบนี้นะครับ พยายามอย่าเอามือจับนะ เพราะว่าคราบมันจะทำให้ติดยากครับ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าทองเหลืองติดง่ายอยู่แล้ว เริ่มเลยนะครับ ก็จุ่มน้ำยา แล้วก็ทา ทาไปก็ดำเลยครับ ง่ายจริงๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ ที่จะซื้อไปทำเองที่บ้าน ไม่ต้องมาจ้างผมทำก็ได้ครับ ซื้อไปทำเองที่บ้านเพลินๆก็ได้ เนี่ยครับ ทาไปแค่นี้ครับ ดำแล้ว ง่ายกว่าทาสีอีกครับ พอทาทั่วแล้วก็เอาไปล้างน้ำครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ผู้ช่วยได้นำน้ำมาให้นะครับ อันนี้เราก็แปรงทาสีนี่มันดีสำหรับงานที่เป็นซอกๆนะครับ ก็ตะกุยตะกุยเข้าไปในซอกๆมันนะครับ ผมว่าง่ายนะ ด้วยแปรงทาสีเนี่ย แปรงทาสีเดี๋ยวนี้เขาก็ค่อนข้างทนทานนะ แต่มันก็ไม่กัดไม่อะไรมือหรอกครับ ไม่กัดแปรงทาสีหรอกครับ เสร็จแล้วครับ ดำสนิทเลยนะครับ แล้วก็ล้างน้ำครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ ครับผม การรมดำทองเหลืองก็ง่ายๆแค่นี้เองครับ แค่คุณมีน้ำยาที่มีคุณภาพดี ก็ดำแบบนี้ครับ สวยดำ ทองเหลืองนี่ก็จะออกดำกึ่งด้านกึ่งเงานะครับ ก็ สวยฮะ เนี่ยครับ ทำให้ชิ้นงานดูมี ราคาขึ้นมาเพราะว่าพอทองเหลืองรมดำแล้วจะสวยมากเลย ครับผม ถ้าสนใจจะ รมดำทองเหลือง ก็สั่งซื้อ มาที่ ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับมีลิงก์ไปที่ Facebook ไปที่ Line Shop ไปที่ Lazada ไปที่ Shopee ไป คือมี อยากจะซื้อทางไหนก็ได้ครับมีเบอร์โทรศัพท์อยากจะโทรมาสั่งก็ได้ครับจะปรึกษาจะสอบถามโทรมาได้แชทมาได้ LINE มาได้นะครับหรือจะถามมาใน YouTube นี่ก็ได้ครับ มันก็แต่ก็ไม่น่าจะต้องถามอะไรนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับว่ามันง่ายนะครับก็คงจะเห็นกันแล้วล่ะนะครับว่ามันง่าย ครับ สำหรับทองเหลืองเนี่ยทางร้านเราก็ มีตั้งแต่เป็นขวดนะครับจนถึงเป็นลิตร จนถึงหลายลิตร เป็น5ลิตรอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ คือรมดำได้ตั้งแต่พระเหรียญจนถึงอนุสาวรีย์ครับก็มีการซื้อรมดำทองเหลืองไปรมดำอนุสาวรีย์ตามสถานที่ราชการด้วยนะครับ คือ ราชการนะครับหลวงก็ซื้อครับเอาไปรมดำก็สรุปว่า รมดำทองเหลืองของเราเนี่ยใช้ได้ผลกับทุกทองเหลืองนะครับแล้วก็สวยงามแล้วก็ง่ายนะครับเพราะว่าการรมดำอนุสาวรีย์เนี่ยถ้าน้ำยาไม่เจ๋งจริงเนี่ย ก็ คุณก็ลองคิดดูครับว่าจะยากแค่ไหนเพราะว่าอนุสาวรีย์ก็ใหญ่นะครับไม่ใช่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอนุสาวรีย์อะไร หลายอนุสาวรีย์ในสถานที่ราชการในจังหวัดในอะไรแบบนี้ครับจนถึง พระพุทธรูปครับพระประธาน พระบูชาอะไรแบบนี้ตามวัดก็นิยมใช้กันนะครับหรือในงาน เฟอร์นิเจอร์ทองเหลืองงานของแต่งบ้านงานป้ายทองเหลือง ก็ใช้น้ำยาเราได้นะครับเป็นที่นิยมอันนี้สาธิตให้ดูครับว่าง่ายคุณไม่ต้องทำอะไรเลยคุณไม่ต้องมีทักษะอะไรแค่มีแปรงทาสีมีน้ำยาที่ดีแล้วก็มีน้ำล้างนะครับทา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 ตรงไหนไม่แบบเป็นซอกๆก็เอาแปรงตะกุยตะกุยตะกุยเข้าไปนะครับ จี้จี้อย่าลูกจี้ถ่ายคลิปอยู่อย่ายุ่ง แมวครับแมว มันจะมาเล่นกล้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ